สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟัง การสัมภาษณ์ระหว่าง นนทิยาพารวย ก็พ่อแหลมทองนะครับ หลวงพ่อแหลมทองเนี่ยของเพิ่นก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว สิเป็นได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน สิเป็นได้นั้นตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
วิ่งรูด8บนนะคะ ให้81 83นะคะเลขออก82นะคะสำหรับข้างล่างเพิ่นให้รูด6นะคะ67 69เลขออก67ตรงๆนะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วโทรมาให้นนทิยาไปตามนะคะ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้วจะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ วันนี้นนทิยามาเยี่ยมพ่อแหลมทองถึงบ้านเด้อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ นะคะพ่อเราเพิ่งออกโรงพยาบาลเมื่อใดค่ะ
มื้อเช้านะครับ3 โมงเช้า
นะคะเนี่ยค่ะพ่อคะเราเป็นแผลนะคะเราเป็นเบาหวานขาบวมหมอให้นอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่เท่าใดค่ะ
ที่14 15
ตั้งแต่วันที่15
ออกวันที่มื้อเช้าวันที่เท่าใด
เพิ่งออกวันที่21ตอนเช้า
ครับเจ็ด้มื้อ
โอ อาทิตย์หนึ่งเต็ม
ฉีดยาอยู่7 มื้อ
FC มีแต่คนคอมเมนต์มากขอให้พ่อหายเร็วๆนะขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่คนเป็นห่วงนะคะ ค่ะหลายคนอยู่กับโทรมาถามหมายเลขบัญชีนนทิยาก็เลยว่าท่านใดมีหมายเลขบัญชีให้นะคะเพื่อผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อนะคะอยากซอยคา ยานะคะพอแล้วไปหาหมอต้องจ่ายค่ายาค่าหมอนะคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อนี่ค่ะผู้ใดรูดนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะเพิ่นให้รูด8บนรูด6ล่างข้างล่างเพิ่นให้6 7ตรงๆนะคะข้างบนนั้นให้83กับ81เลขออก82นะคะ แต่ว่านนทิยา ทายให้เบิ่งอยู่บ้านนะคะอยู่นี่ข้อมูลเอาอยู่บ่ได้เอามานำอยู่บ้านนะคะ งวดนี้พ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่ค่ะ
เป็นแล้วครับเอา
สรุปว่าเพิ่งเฮ็ดมื้อเช้ามันบ่ค่ะ
มันนอนเห็นด้วยนี่
ออกโรงพยาบาลมาเห็นเลย
มาหากันนอนเห็นเลย
โอ้ย ห่วง FC ค่ะขนาด แม่เพิ่นกลับมาแล้วนะคะอันนี้ FC เพิ่นมานะคะ FC มาเพิ่นมาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมครับสวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม มาขอลง มาขอโรงพยาบาลไปเลยมาเยี่ยม
FC มาเยี่ยมถึงบ้านนะคะ นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
วันที่1 กันยา
ค่ะวันที่1 กันยา
ที่1 กันยา บนรูปศูนย์
วิ่งรูดมันบ้า
รูดศูนย์ ศูนย์เป็นหลักสิบ
วิ่งศูนย์
จับคู่คือ01 02
01 02
สามตัว901 902
901 902
ต่อไปล่างครับ
เน้นชุดใดคะพ่อ
คันผมมาเน้นย่ำเดนบ่ถือจักเทีย
พ่อเลยว่าอยากเน้น
เลยบ่เขา <laughs> บ่เขาจักเทีย
เอาบ่ต้องเน้น
แล้วต้องเน้นเนาะ
<laughs> ข้างล่างมันปะคะ
มาจะได้เสียรถ ล่างรูดห้า
ล่างรูดค่ะ
57 59
เดี๋ยวนะคะ เขียนข้างบน57
59
59บ่เน้นคือกันมันปะคะ
ครับผมไม่ต้องเน้นครับ <laughs>
เอาคันว่าตัวหนึงเนี่ยมันไปออกตัวหนึง
คัน ว่าเน้นตัวนี้ ตัวเน้นจะเสียไรตัวว่าเน้นจังเสียไรคือที่คืออยู่เนาะ
ครับ
<laughs> สรุปว่ามีซ้ำนี่เห็นปะคะ
มันบอกไม่เจอครับผมมีคำนี้แหละครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวนนทิยาโซ่ให้
ประหยัดเงินครับ
FC เบิ่งเด้อค่ะ พ่อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ผู้ใดอยากทำบุญนำหมายเลขบัญชีอยู่ไสหนูจะจดลงข้างล่างให้ FC เป็นธนาคารธกส.
ธกส.
เดี๋ยวนะคะหนูจะบอกหมายเลขบัญชีให้
ธกส กันทละ
02008299932มี61ต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อว่าจำเป็นต้องสาขาก็ได้ซื้อว่า
แหลมทอง
อ๋อพ่อแหลมทองแหลมทอง นามสกุลเด้อพ่อ
ทินถอยที่นอทินวันที่
ทินวันที่
ครับวันที่ตัวไม่หัน วันที่คือพ่อแหลมไม่หันตัวนอ
กินมันที ก็ได้ยินเกิด
<laughs> เนาะหนูก็งงจะได้ยินหนูก็งงแล้วเนาะ วันที่เลยมันบอก
วัน ทินวันสิ
กินวัน
อ๋อทินวันไม่มีที่
เออส่วนมากผมใส่เรา ทินวันเนี่ยทินวัน
อ๋อทินวันเฉยๆหนูไปเขียนวันที่เลยนะ <laughs> อ๋อเพิ่นบอกหนูว่าคำว่าวันนี่หมายถึงคล้ายๆวันที่อ๋อเข้าใจแล้ว
ทินวันกับพ่อแม่น โอเค วันนี้นะวัน
พ่อแหลมทองวันทินวันโอเคโอเค
ทินวันทอยที่นอทิน
นนทิยาจะทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ
ทอทหาร
แนวทางของพ่อแหลมทองข้างบนรูด0นะคะ0 2 0 0 1 0 2 3ตัว901 902นะคะข้างบนผู้ใดบ่อยากพลาดคือรูดตั้งแต่00ยัน09นะคะสำหรับข้างล่างนี่ให้วิ่งรูด5 5 7 5 9นะคะถ้าบ่อยากพลาดคือรูดตั้งแต่50ยัน59นะคะสำหรับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อแหลมทองธนาคารธกสนะคะ 020 082 993261นะคะ พ่อแหลมทองทินวันนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เมื่อกี้พ่อว่าจะเว้ายังค่ะ
งวดวันที่ 1กันยา ปีกายมันบ่เข้า วันที่1กันยาปีกายนี่มันบ่เข้าครับ
สถิติปีที่แล้วไม่เข้า
ปีที่แล้วปี64ก็ไม่เข้าปี65ก็ไม่เข้า
ค่ะ
เลยบ่มั่นใจว่ามันสิเข้า คืองวดที่แล้วมา
ค่ะ
บัดนี้หลังจากนั้นแล้ว ตั้งแต่ ใบปลิวบ่ ตั้งแต่วันที่16กันยาเป็นต้นไป 16กันยา16กันยาแต่ก็วันที่1ตุลา วันที่16ตุลา วันที่1พฤศจิกาเข้าตลอด
บอกค่ะ
1 2 3 4งวด งวดนี้บ่มั่นใจว่ามันจะเข้าบ่เพราะปี64มันบ่เข้าปี65บ่เข้า แต่วันที่16กันยาเป็นต้นไป จนฮอดวันที่1พฤศจิกายนมั่นใจว่าเข้า
ก็เลยจะบอกว่า งวดนี้อย่าลงทุนหลาย
อย่าทบลงทุนหลายให้เบิ่งซื่อๆเคยลงทุน20
<laughs> ซื้อน้อยๆ
บาทก็ให้10 บาท
ค่ะค่ะเพราะว่าสถิติมันจะเป็นแบบนั้นแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ถ้างวดได้ปีที่แล้วเขาปีนี้มันก็เขาคืองวดที่ผ่านมาแม่นบ่ค่ะ
มีโอกาสสูงคันว่าเขาคือมีโอกาสสูงว่าเขา
อืม อืม
มันเป็นอย่างสั่นอีหลีเด้
ค่ะ
ที่แนบๆมากมันเป็นอย่างสั่นอีหลีเลยผมนี่สูตรของผมนี่ คันว่า งวดที่แล้วว่ามันเขาอยู่ครับ งวดนี้ก็ที่เขาอยู่ดอกครับซ่อมเบิ่ง
อ๋อพ่อสิบอกว่า
ว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างเห็นบ่
งวดที่ผ่านมาปีที่แล้วพ่อบอกว่าเขาปีนี้ก็จะเขาคือเก่าแม่นอีหลีนะคะ
บัดงวดวันที่1กันยายนนี่ปีกายปี64มันก็บ่เข้าปี65ก็บ่เข้า ก็เลยปี66เลยบ่มั่นใจว่ามันสิเข้าบ่
ค่ะ
เออ ก็เลยว่าได้ออกมาจังซี่ล่ะ แต่ว่าลองแยบๆไปเบิ่งจักหน่อย
ค่ะ พ่อเล่
รอวันที่ 16 กันยา
างวดหน้าแมันบ่ค่ะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง
มันสิยิงยาว3-4งวดเลย
FC ได้ยินชัดเจนแล้วนะคะพ่อบอกว่างวดนี้บ่มั่นใจอย่าลงทุนหลายเด้อค่ะผ่อนได้กับผ่อนนะคะ แต่ว่างวดหน้าเนี่ย
จังว่ากัน
นะคะคอยคุยกันนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ข้างบนวิ่งรูด0นะคะ01 02เลข3ตัว901 902ข้างล่างวิ่งรูด5 57 59ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อกับธนาคารธกส 020 082 993261 พ่อแหลมทอง ทินวันนะคะ อ่ะ สุกๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะพ่อสำบายปานใดก็ลุกมาเฮ็ดให้ FC คือเก่านะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุป เกี่ยวของพ่อแหลมทองนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อแหลมทองเข้าบนล่าง งวดนี้ให้มาแล้ว1 กันยายน66นะครับ วิ่งบนรูด2รูด0นะครับ จับคู่กับ01 02 901 902นะครับ วิ่งล่างรูดล่างนะครับก็คือรูดหานะครับจับคู่57 59นะครับ ไปกลับนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังหมาย FC ทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมใน คลิปนี้ก็ยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ